แดนแห่งความฝันท่องไปในแดนแห่งความฝัน สนุกและสุขสันต์ในโลกแห่งฝันและจินตนาการ
เมฆเป็นบันไดสายรุ้งทอดเป็นสะพานไว้
เราก้าวเดินตามใจต้องการ เพลินผจญภัยจิตแจ่มใสหัวใจชื่นบาน
ไปกับตะโก้สักอย่างรับรองสนุกอยู่แล้ว
เพลินผจญภัยท่องเที่ยวไปหัวใจชื่นบาน
พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า
ลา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 
มาแล้วมาเร็วไวก้าวเดินต่อไปสนุกสนาน
ลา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 สำเริงสำราญ
น้อยหน่
แสนแสบ
ขนอง
ตะโก้กระต่ายน้อยแสนกล
ตอนการแข่งขันประจำปี
เฮ้ยจ้าจ้าฮึบฮ่าเฮ้ยเจยอุ้ย เฮ้ยจ้าไฮ วันนี้ขนองฟิตปังพร้อมลุยแล้ว
โคโค่โคโค่ตะโก้ก็ไม่ยอมแพ้หรอกจะบอกให้
ถึงปีที่แล้วมะเหมี่ยวจะป่วยไม่ได้มาแข่งด้วยแต่ปีนี้ก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกันจ้า
น้อยหน่งเล่นอะไรไม่เก่งสักอย่างแต่ขอสู้ขาดใจ เอ๊ะว่าแต่แสนแสบทำไมยังไม่มาล่ะเนี่ย
พี่แสนแสบจะไปไหนอะและแต่งตัวตุ๊กตากับหมวยเล็กหน่อยสินะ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 
โอ้โหโอ้โหเออเออโทษทีนะหมวยเล็กพี่มีนัดสำคัญมากต้องไปแข่งโมราเรียกชื่ออะ
โมราเรียกชื่ออะไรอะไม่เห็นเข้าใจเลยหมวยเล็กจะเล่นแต่งตัวตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตา
อ้าวแสนแสบพาหมวยเล็กมาเล่นโมราเรียกชื่อด้วยเหรอ
ใครบอกจะเล่นด้วยล่ะหมวยเล็กจะเล่นแต่งตัวตุ๊กตาต่างหากเล่า
เออเพื่อนๆช่วยแสนแสบทีสิเพื่อน
เชื่อพี่แสนแสบเขาเถอะนะจ๊ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆจริงๆนะ
ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ต้องอธิบายหมวยเล็กไม่ได้อยู่เมลอนทาวน์มาตั้งแต่เด็กก็เลยไม่รู้ละสิ โมราเรียกชื่อนะเป็นการละเล่นเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ยุคสร้างเมืองเมลอนทาวน์เชียวนะ ท่านโมราโมราคือแชมป์คนแรกของเกมนี้
ท่านโมราโมราเหรอ
ใช่แล้วล่ะถึงมิสเตอร์สแมชเชอร์จะเป็นที่หนึ่งของขนองแต่ถ้าพูดถึงโมราเรียกชื่อแล้วล่ะก็ท่านโมราโมรานี่แหละสุดยอดและใครก็ตามที่ชนะการแข่งขันจะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้สืบทอดจากท่านโมราโมราที่ก่อตั้งเมืองนี้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่านเลย
ว่าแต่มันเล่นกันยังไงล่ะเกมชื่อแปลกๆแบบเนี้ยหมวยเล็กไม่เคยได้ยินเลย
วิธีเล่นโมราเรียกชื่อ
ผู้เล่นคนแรกจะออกมาโยนลูกปิงปองให้สูงสูงแล้วเอ่ยชื่อคนในกลุ่มให้ออกมารับลูกปิงปองให้ทัน ก่อนที่ลูกปิงปองจะกระเด้งกระทบพื้นเป็นหนที่สอง ถ้ารับไม่ทันก็ให้หยิบลูกปิงปองปาใส่คนอื่น แล้วถ้าปาไปแล้วไม่ถูกตัวใครเลยคนปาจะต้องเผชิญกับการลงทัณฑ์อันน่าสะพรึงกลัว
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถ้ามันสำคัญขนาดนั้นน่ะหมวยเล็กลงแข่งด้วยก็ได้ขืนปล่อยให้พี่แสนแสบแพ้ขึ้นมาก็จะเสียชื่อหมวยเล็กหมด
ถ้าอย่างนั้นเรามาพยายามด้วยกันนะจ๊ะหมวยเล็ก
อืม
และการลงทันในปีนี้ก็คือ คนที่แพ้ต้องแต่งตัวเป็นเทพีเสรีภาพเดินรอบหมู่บ้าน
โอเค
เริ่มกันแล้วสินะประเพณีประจำปีคราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของจอมโจรชากี้ที่จะต้องทำงานนี้ล้มระเนระนาดไม่เป็นท่าตามระเบียบแบบแผน <laughs>
เอาละนะเริ่มได้ <laughs> นายกอดเลยแสนแสบ
เย้ยโดนก่อนเลยเหรอ
ว้ายทุกคนวิ่งเร็วๆวิ่งเข้าวิ่ง
เย้
เร็ว
เจ้าขนองมาให้แสนแสบตาซะดีๆ
หมวยเล็กเจ็บนะพี่แสนแสบอ่ะ
เย้ยขอโทษจ้า
ฝากไว้ก่อนเถอะเอาล่ะพี่ตะโก้มารับไปซะดีๆนี่
ดึงนี่นะดูฝีมือชาร์กี้ซะบ้างชวับเออ
อะฮะ อะไรอ่ะใครมาแกล้งตะโก้อะ
อันแน่อันแน่แอะตะโก้ไม่ต้องมาเฉยฉายเลยนะพลาดเองแล้วไปโทษคนอื่นได้ไง
แต่เมื่อกี้น่ะมีคนดีดหนังกระติกใส่จริงๆนะ
หมวยแล้วไม่เห็นอะไรเลยนะ